ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
แต่ว่าเมื่อคืนผม
ไม่ดีไม่ดี
วีรกรรมพี่เลสจะเล่าให้ฟังหน่อยบัตร
อันไหนเล่ามาดิเล่ามาดิ
คือเขาไปงานร้านกับผมใช่ไหม <laughs> ที่แรกเขาไปกับผู้หญิงหัวดำผู้หญิงผมสีดำเขาเรียกกันเธอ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 ผมก็คิดว่าเป็นแฟน ปิดเสียงไว้เลยพี่โกอยู่ไหมน่ะ
ไม่โกไม่โกไม่โกฟัง
ไปเลยเปิดไปเลยอย่าไปกลัว
แปดสักอ่า ประมาณตีสามสี่สิบเหมือนว่าเขาจะไปนอนผู้หญิงหัวดำจะไปนอน แล้วผมมันเลยไปก็เลยบอกว่าพี่เลสบอกว่าเออก็ไปนอนแล้วไม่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 งานร้านแล้ว ผมก็เลยไปโพเหมือง สักพักผมเจอผมเจอเขาที่เหมือง ผมก็เลยทักข้อความไป เออเขาก็ตอบ แล้วผมก็ถามว่าอยู่กับใคร เขาบอกว่าไม่ได้อยู่นะไม่ได้อยู่ แต่ว่าเขายืนอยู่ข้างๆผมเลย ยืนกับผู้หญิงหัวชมพู
เอ้าแล้วตอนนั้นทำไมเห็นมันไปกับผู้หญิงผมอีกสีหนึ่ง
ก็คือมีผู้หญิงสองคนเหรอ
ฮะ
ใช่ แล้วผู้หญิงคนแรกอะไรเขาขอดูงงดูงูอะไรกันก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรก็ไม่รู้
อะไรนะดูเลยนะ
ขาวโชว์
อะไรงูงูอะไรก็ไม่รู้อะ
เอาดี
จริงปะเนี่ย
ใช่ใช่
อ่ะ
ผมก็คิด
ดูงูอะไร
เออคงเป็นแฟนเขาแหละติดกันอะไร
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกันเลยขอดูงู
แบ็คเมมบ้าหรือเปล่าครับ
ไม่หาพูดว่าขอดูงูเลยไม่มี
อันนี้อันนี้ได้ยินจริง อันนี้ผมได้ยินจริงนะ
ไม่เลยแต่เองดูเขินเลยนะพอรู้ไอ้โรดี้บอกขอดูงูอะ
น้องมันพูดมั่วแต่เราทำลูก
อ่ะความจริงดิอ่ะพูดความจริงดิให้เลยแก้ต่างดิ
อ่าพี่ลองพูดดิ
อ่ะก็คือผมไปงานร้านนี่แหละเพื่อนผมมันฟาร์มเสร็จแล้ว
อ่า
เออแล้วแล้วแบบว่าเออก็ชวนไปไปนั่งเล่นอะไรเงี้ยเขาก็งัดร้านอยู่ตีสามตีสี่อะไรเงี้ยมันว่าง ก็ไปงัดแล้วเขาก็ไปนอนผมก็ไปส่งกระดาษทะเลทรายปุ๊บผมก็ไปโพเหมือง ก็อยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งแค่นั้นเอง
ไม่แล้วขอดูงูนี่คือคืออะไร
ยังไงอ่ะ
อันนี้แก้แก้ต่างตรงไหนขอดูเนี่ย
ไม่คือ
เออแก้ต่างดิ
คือเขาเขาบอกว่าเออผมก็บอกเขาว่าบ้านผมมาเลี้ยงงู
นะเริ่มอันนี้คิดนะรันในหัวเนี่ยอันนี้รันในหัวนะ
อื ม
คิดสดนะดิอันนี้
อันนี้รันในหัวดิ
ไม่มาบ้านผมมาเลี้ยงงูแบบเขาว่าเออถ่ายมาให้ดูหน่อยได้ไหม
นาน
แค่นี้เอง
อ๋อแล้วที่ไอเขาบอกว่าจะให้ดูจะดูงูแต่ถ่ายหนอนมาเหรอ ใช่ปะ
น่ากลัวมาก
เขาเครียดอยู่นะถ่าย
เลี้ยงหนอนด้วยเหรอ
ถ่ายหนอนเนี่ย
เลส
ใช่ครับดักแด้
อืมตัวเองน่ารักเชีย
เดี๋ยวผมมาไปรับแฟนมันนะ
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน yeah.